วิธีล้างแคชล้างคุกกี้ของแอป Facebook สามารถล้างได้ด้วยกัน 2 วิธีนะคะ ใครที่ใช้งานแล้วแอปมันช้าอยู่ค่ะ มาดูวิธีล้างแคชกันค่ะ วิธีล้างแคชของแอป Facebook ง่ายๆ ด้วยกัน 2 วิธีค่ะ แตะค้างไปที่แอปแบบนี้ แล้วไปที่รูปเครื่องหมายตัว i มุมขวาด้านบน หลังจากนั้นเลื่อนไปที่ที่จัดเก็บข้อมูล แตะเข้าไปได้เลยค่ะ ลบแคชค่ะ ลบแคชตรงนี้ให้เป็น0นะคะ เสร็จแล้วให้กดออกค่ะ แล้วให้กดเข้าไปที่แอปของ Facebook ไปที่3ขีดมุมขวาด้านบน ไปที่รูปตั้งค่าฟันเฟือง เลื่อนลงไปหัวข้อเบราว์เซอร์ค่ะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ ลบข้อมูลค่ะ แตะลบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีล้างแคชล้างคุกกี้ในแอปของ Facebook ค่ะ หลังจากที่เราล้างคุกกี้และแคชเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลทุกอย่างใน Facebook เราไม่หายนะคะ ข้อมูลยังอยู่เหมือนเดิม ใครที่เข้าใช้งานตัวแอปแล้วมีปัญหาแอปช้าแอปอืด แล้วก็เวลาที่เราเลื่อนดูรายการนะคะ รายการอื่นไม่ค่อยเห็นเลย เห็นแต่รายการซ้ำๆที่เราเคยดูนะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้แอป Facebook นะคะ ปรับเนื้อหาให้เราใหม่ด้วยนะคะ ของใครที่ช้าอยู่แนะนำให้ทำได้ทั้ง 2 วิธีนะคะ ในมือถือ Android นะคะ ส่วน iPhone นะคะ จะล้างได้แค่ในคุกกี้ของตัวเบราว์เซอร์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าในมือถือของ iPhone ไม่มีล้างแคชตัวแอปค่ะ ของใครที่ช้าอยู่นะคะทำตามได้เลยทั้ง 2 วิธีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ